รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด @nattaauto
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับ BMW X1 ค่ะ ใครที่กำลังมองหา X1 นะคะ บอกเลยว่าราคามือสองตอนนี้น่าสนใจมากๆค่ะ ผ่อนสบายๆ แล้วที่สำคัญค่ะ ได้รถยุโรปสมรรถนะดีๆนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ยังไงตามอ้อยมาดูรีวิวกันก่อนเลยค่ะ มากันที่ด้านหน้ากันเลยนะ จะพูดว่าอะไรไฟหน้าใสมาก โคมไฟหน้าใสๆ ไม่มีตำหนิเลยค่ะเพื่อนๆ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟ daytime ที่เป็นวงแหวนเลยค่ะ เวลาที่รถขับเคลื่อนนะคะ ก็จะเห็นไฟ daytime คือส่องสว่างตอนกลางวันด้วยนะคะ ชัดเจนมากๆเลยนะ ถัดมาด้านล่างค่ะนี่เลยนะ ตัวกันชนมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยด้านหน้าค่ะ ได้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์มาด้วยนะคะ คันนี้ฟังก์ชันออปชันจะเป็นยังไงจะเด็ดขนาดไหนจะเยอะขนาดไหนเดี๋ยวดูกันให้จบคลิปนะคะ ตามกันมาเลยนะ สีด้านหน้าสีเต็มนะคะ ไม่เจอตำหนิสีเลยนะ สีดำเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนสีอะไรมาเลยนะคะ สีเดิมจากโรงงานไม่มีตำหนิสีเลยนะคะล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กอัลลอยของ BM นะคะ สีเงินนะ ซีรีส์ยางนะคะจะเป็น 225 45 R18 นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ ตัวยางเนี่ยถ้าถามส่วนตัวนะคะ ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ ไม่ถึงกับว่าใหม่มาก แล้วก็ไม่ได้ถึงกับต้องเปลี่ยนเลยนะคะ ลูกค้าก็คือขึ้นอยู่กับดุลพินิจของลูกค้าใหม่นะคะ มากันที่ด้านข้างเลยนะคะ ฝาครอบกระจกค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น LED แบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ 1.8i ก็คือเป็นเครื่องยนต์ 1,800i ก็คือเครื่องยนต์เบนซินนะคะ มาต่อกันเลยคันนี้กุญแจ 2 ดอกครบนะคะ ลูกค้าได้ไปก็คือตามนี้เลยนะคะ ด้านในตัวรถกันเลย ว้าว ข้างนะคะ เป็นหนังสีแดงค่ะ ตัดกับด้ายดำเดินด้ายดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีแดงสวยมากเลยนะ สภาพนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ มากันที่ประตูบานต่อไปกันเลยนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหลังค่ะ เห็นอาร์คชัดๆค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ด้านข้างข้างฝั่งนี้นะคะ สีเต็มนะ ไม่มีตำหนิสี ไม่มีรอยหินกระเทาะนะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับคนขับค่ะ รองรับน้ำมันเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ มากันที่ด้านท้ายตัวรถกันเลยนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาเป็นแบบ LED เลยนะคะ สภาพโคมไฟท้ายเนี่ยไม่มีแตกไม่มีบิดนะคะ สภาพใหม่ๆเลยนะ ระบบความปลอดภัยด้านหลังค่ะ จะได้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หลังมาทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะแล้วก็จะมีไฟทับทิมมาให้ด้วยนะ เปิดฝาท้ายขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูความกว้างของคันนี้กันเลยนะ สภาพจะบอกว่าอะไรดีใหม่มาก ตัวสักหลาดนะคะ ไม่มีรอยแบบว่าใช้งานมาที่หนักหรือทรุดโทรมเลยอะค่ะ สักหลาดคือใหม่มากๆเลยนะ แล้วก็ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินตะข่ายแผงกันสัมภาระท้ายทุกอย่างคืออยู่ครบหมดเลยนะคะเพื่อนๆ คือสภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าสมบูรณ์มากๆ แล้วก็ใหม่มากเช่นกันค่ะ โครงสร้างนะคะ ฝากระโปรงน็อตเดิมนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะ ตัวอาร์ครางน้ำทุกอย่างคือชัดหมดเลยนะคะ คันนี้บอดี้สวยมากสีสวยภายในใหม่มาก ใครได้ไปรับรองว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มแน่นอนนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ ที่ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไม่มีตำหนิสีเช่นกันนะคะ ไม่มีรอยแผลสดนะ สภาพค่อนข้างใหม่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แผงข้างค่ะสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ โครงสร้างด้านหลังค่ะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมนะคะ มาต่อกันที่ประตูบานต่อไปกันเลยนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับนะ การันตีบอดี้เดิมหมดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิม ซื้อรถกับณัฎฐาออโต้นะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะว่าเราการันตีโครงสร้างนะคะ รับประกันเลยว่าไม่มีการชนหนัก ตัดต่อตัวถังหรือจมน้ำมาตะแคงพลิกคว่ำอันนี้ไม่มีแน่นอนนะคะ เราซื้อขายแบบการันตีให้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ มาดูกันต่อที่ห้องเครื่องกันเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้ค่ะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีเบนซินนะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะ ใหม่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกอย่างนะคะ อย่างที่แจ้งไว้ทุกๆคลิปเลยนะคะ เรารับประกันตัวรถนะคะ 1 ปี 20,000 กิโลเกียร์เครื่องยนต์นะคะ ซื้อไปสบายใจแน่นอนค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะน็อตฝากระโปรงน็อตเดิมนะคะ ไม่มีไขเลยไม่ขยับเลยค่ะน็อตเดิม ซุ้มล้อคานหน้านะคะ ทุกอย่างคือเดิมหมดเลยนะคะ สติกเกอร์บาร์โค้ดอยู่ครบหมดเลย ทุกอย่างคือใหม่มากจริงๆคันนี้รีวิวไปบอกเลยว่ามั่นใจมากๆ สดมากๆเลยนะคะ ใครที่หา X1 อยู่นะ มารีบมาดูเลยรับประกันว่าสภาพนี้นะคะ หนีไม่ออกแน่นอนค่ะ ยังไงเดี๋ยวภายนอกสวยขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูความสวยภายในตัวรถกันต่อค่ะโอเคค่ะ เรามาดูกันต่อที่ภายในตัวรถของเจ้า BMW X1 คันนี้กันเลยนะคะ ภายในสวยมาก เป็นเบาะหนังสีแดงแบบนี้เลยนะคะ คือสวยมากๆ เวลาที่ขึ้นมาอยู่แล้วรู้สึกว่าสวยขึ้นมาอีก 10%เลยนะ คือ feel ประมาณว่ามันดูดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวสภาพเบาะเนี่ยคนขับคนนั่งนะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่อ้อยชอบคือมันมีพนักรองขา รองต้นขาตรงเนี้ยค่ะ มันสามารถปรับได้นะคะ คือเวลาที่เราแบบว่า เดินทางไกลๆใช้งานแบบว่าอย่างเงี้ยมันรองขาเราได้ดีมากๆ คือลดอาการเมื่อยล้าได้ดีมากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่สภาพคอนโซลกันเลยนะ คอนโซลไม่มีเหนียวไม่มีเยิ้มเลยนะคะ สภาพคอนโซลสวยๆเลยค่ะ หน้าจอแสดงผลก็พวกวิทยุนะคะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับฟังก์ชันตัวรถคันนี้สามารถปรับดูจากหน้าจอตรงนี้ได้หมดเลยนะ ช่องแอร์ก็จะดีไซน์มาเหมือนเดิมเลยค่ะ ด้านหน้ามีทั้งหมด 4 ช่องนะ มี central lock ไฟฉุกเฉินนะคะ ถัดมาด้านล่างจะเป็นสวิตช์ควบคุมระบบแอร์นะคะ วิทยุนะช่องชาร์จไฟในรถ USB ช่องเสียบ AUX เกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวควบคุมตัวหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เลือกฟังก์ชันตามนี้เลยค่ะ media เมนู โทรศัพท์ Navigator หรือ Radio นะคะ แล้วตรงกลางก็เป็นแบบจอยสติ๊กค่ะ สามารถหมุนปรับได้เลยใช้งานง่ายมากๆนะ มาดูกันด้านในต่อเลยก็คือที่วางแก้วนะคะ ด้านในนี้ก็จะมีที่วางแก้วอีกนะคะ ถือว่าครอบคลุมมากๆใหม่อ่ะคือสภาพใหม่มากโดยรวมคือใหม่มากๆจริงๆค่ะแล้วก็อันนี้เลื่อนมาเป็นพนักเท้าแขนได้ด้วยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเจ้าของใหม่เลยนะ มาดูต่อกันที่พวงมาลัยเลยนะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะ รับสายวางสายจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ฝั่งขวาของพวงมาลัยตรงนี้นะคะ ก็คือจะกลายเป็นการปรับคลื่นเปลี่ยนเพลงอะไรอย่างนี้เนาะจากพวงมาลัยฝั่งซ้ายก็จะเป็นบวกลบเพิ่มเสียงอะไรประมาณนี้เนาะด้านหลังพวงมาลัยค่ะ ก็จะเป็นระบบไฟนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะเป็นระบบปัดน้ำฝนค่ะ คันนี้นะ คือพวงมาลัยก็ถือว่าจับถนัดมือมากๆเลยนะคะ ไม่มีแบบว่าใช้งานมาหนักและทรุดโทรมเลยนะ มากันที่ขวาสุดเลยค่ะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมไฟหน้านะคะ แล้วก็พนักเท้าแขนตรงนี้นะคะ ก็จะมีสวิตช์ควบคุมกระจกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ แล้วก็กระจกทั้ง 4 บานเนี้ยเป็นออโต้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้กันนะ เลขไมล์อ้อยก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละ 88,073 กิโลเมตร ไมล์แค่ 80,000 กิโลเอง ถือว่าวิ่งมาน้อยมากๆ ถึงว่าภายนอกภายในสภาพคือใหม่และสดมากๆนะคะ ลูกค้าที่ได้ไปอ้อยรู้สึกว่าลูกค้าต้อง happy มากๆ แน่ๆเลยกับการที่จะซื้อรถมือสองราคาดีๆ สมรรถนะดีๆนะคะ คันสักหนึ่งคันนะ ไปดูกันเบาะหลังกันต่อเลยนะคะ ตัวสภาพเบาะหลังก็สภาพเหมือนกันด้านหน้าเลยค่ะ ใหม่มากๆเช่นกันค่ะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ทุกอย่างคืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ ซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้อง maintenance ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะ โอเค ภายในภายนอกเราดูกันครบแล้ว เดี๋ยวไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันกันแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้อ้อยอยู่กับเจ้า BMW X1 1.8i MSport นะคะ ปี 2016 ค่ะ ราคา 769,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาว้าวๆ เพียงแค่ 700,000 กว่าบาทก็เป็นเจ้าของรถยุโรปสมรรถนะดีๆ ได้แล้วนะคะ แล้วที่สำคัญรถคันนี้body สวยมากๆ รับประกันค่ะว่ามาดูถูกใจแน่นอนค่ะ โปรโมชั่นค่ะวันนี้นะคะ ดอกเบี้ย 0%ค่ะ 1 ปีแรกค่ะ หรือค่ะ อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 ตลอดอายุสัญญานะคะ ให้ยาวนานสูงสุดกันที่ 5 ปีเลยค่ะ หรือค่ะอยากขับก่อนผ่อนทีหลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วันค่ะสำหรับบางคนค่ะที่อยากผ่อนสบายๆนะคะ สามารถเลือกผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ 84 เดือนกันเลยนะคะ ดูแล้วอยากได้รถแล้วนะคะ สามารถโทรหาอ้อยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 062-564-6455 นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @nattaauto ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยค่ะ ยังไงนะคะสำหรับวันนี้ลูกค้าที่อยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยก็ได้เลยค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ส่งรถกันให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ วันนี้ค่ะอ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยค่ะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.